ครับ
ประท้วงค่ะ
ร้องกี้ก่อนได้ไหมครับ
ครับครับ อะไรอะไรนะเดี๋ยว
ท่านวิโรจน์ไม่รู้สี่รู้แปดค่ะให้วิโรจน์ถอนคำพูดค่ะ
ครับกับคุณนักที่ว่ารับจ้างนะผมว่ามัน
ถอนก็ได้ครับ
มันจะสิได้ครับเชิญเชิญคุณวิโรจน์ต่อแล้วครับ
นะแต่ว่าแต่ว่าอยากให้ท่านเวลาก่อนประท้วงเนี่ยร้องกี้กี้สักสองครั้งได้ไหมฮะ
ครับ ครับครับเชิญเชิญคุณวิโรจน์ต่อเลย
ท่านประธานคะให้ถอนคำพูดค่ะกี้กี้ด้วยค่ะ
อันนี้อันนี้ยังไม่ถือว่าไม่ไม่
ได้ครับเดี๋ยวผม
ให้ถอนค่ะท่านประธาน
ไม่ถือว่า
ถอนคำว่าได้ครับเดี๋ยวผมถอนกี้กี้ให้ครับมาบอกว่าใช้สมองซีกซ้ายซีกขวาสองซีกอะไร
เชิญเชิญ
ผมก็ยังดีใจที่ผมใช้สมองครับแต่เมื่อกี้คำพูดของท่านเนี่ยมันชัดเจนว่าไม่มีสมองครับ
ครับครับ
ท่านประธานครับแต่เดิมก่อนที่จะมีภาษีการรับให้ การโอนหุ้นไปให้คนนั้นการยักย้ายถ่ายเทซุกหุ้นไว้กับคนนี้ยักย้ายถ่ายเทกันไปมาก็จะอ้างว่าให้โดยเสน่หาภาษีสักสลึงก็ไม่ต้องเสีย แต่พอมีการแก้กฎหมายประมวลรัษฎากรในส่วนของภาษีการรับให้เมื่อวันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดและกฎหมายนี้มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หมายความว่ายังไงครับท่านประธานหมายความว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเป็นต้นไปตามประมวลรัษฎากรมาตราสี่สิบสองวงเล็บยี่สิบเจ็ด เงินได้ที่ได้รับจากการอุปการะหรือการให้โดยเสน่หาจากบุพการีผู้สืบสันดานคู่สมรสจะได้รับการยกเว้นภาษีเฉพาะเงินได้ในส่วนที่ไม่เกินยี่สิบล้านบาทตลอดปีภาษีนั้น หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าถ้าลูกให้แม่แม่ให้ลูกถ้าเกินยี่สิบล้านส่วนที่เกินยี่สิบล้านก็ต้องเสียภาษีการรับให้ในอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ และในมาตรา สี่สิบสองวงเล็บยี่สิบแปด เงินได้ที่ได้รับจากการอุปการะโดยหน้าที่ธรรมจรรยาหรือจากการให้ โดยเสน่หาเนื่องในพิธีหรือตามโอกาสแห่งขนบธรรมเนียมประเพณี จากบุคคลซึ่งไม่ใช่บุพการีไม่ใช่ผู้สืบสันดานไม่ใช่คู่สมรสจะได้รับการยกเว้นภาษีเฉพาะเงินได้ในส่วนที่ไม่เกินสิบล้านบาท หมายความว่าถ้าพี่ให้น้องน้องให้พี่ลุงให้หลานป้าสะใภ้ให้หลาน หลานให้ลุงถ้าเกินสิบล้านบาทส่วนที่เกินสิบล้านก็ต้องเสียภาษีการรับให้ในอัตรา
ท่านประธานคะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ประท้วงค่ะ
ร้องกี้ก่อนได้ไหมครับ
ครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณวิโรจน์หยอดกู้ประท้วงนะครับ
ท่านประธานคะ รุชนาจารุวงศ์เสถียรค่ะศรีสะเกษเขตเก้า
ครับ
ขอประท้วงท่านวิโรจน์ ไม่รู้สี่รู้แปดค่ะ
อะไรอะไรนะเดี๋ยว
ท่านวิโรจน์ไม่รู้สี่รู้แปดค่ะ
ท่านท่านอย่ามาใช้ครับ เขายังไม่ได้พูดประเด็นนี้เขายังพูดอยู่ในประเด็นเป็น
ดิฉันประท้วง ท่านวิโรจน์ค่ะข้อ
ประท้วงเรื่องอะไรฮะ ข้อข้ออะไร
หกสิบเก้าค่ะ
อ่าว่าว่ายังไง
พูดวกไปวนมาอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ
ผมผมนั่งฟังอยู่นะครับ ก็ยังไม่ถึงกับวนไปวนมาครับก็ไปตามระดับขอกรุณานั่งลงได้ครับขอบคุณครับครับขอขอนั่งลงได้ครับท่านวิโรจน์เชิญต่อครับ
ท่านประธานครับผมว่าท่านผู้ประท้วงประท้วงตามสัญญาว่าจ้างข้อไหนดีกว่านะครับ
ครับท่านท่านท่านอย่าไปพูดเสียดสีเขานะครับ ก็นะ
ท่านประธานคะ
ครับก็ก็ก็กรุณาถอนครับว่า
ให้ ท่านประธานคะ
รับจ้างแล้วนะครับโอเค
ท่านประธานคะ
ครับ
นุชนาถจารุวงศ์เสถียรค่ะ ให้วิโรจน์ถอนคำพูดค่ะ
ครับกับคุณนะที่ว่ารับจ้างนะผมว่ามันมันจะสิได้ครับเชิญเชิญคุณวิโรจน์ต่อเลยครับ
ถอนก็ได้ครับ นะแต่ว่าแต่ว่าอยากให้ท่านเวลาก่อนประท้วงเนี่ยร้องกี้กี้สักสองครั้งได้ไหมฮะ
ครับ ครับครับเชิญเชิญคุณวิโรจน์ต่อเลย
ท่านประธานคะ ให้ถอนคำพูดค่ะกี้กี้ด้วยค่ะ
อันนี้อันนี้ยังไม่ถือว่าไม่ไม่
ได้ครับเดี๋ยว
ให้ถอนค่ะท่าน
ไม่ถือว่า
ผมถอนคำว่า
ประธาน
เอาเชิญเชิญ
ได้ครับเดี๋ยวผมถอนกี้กี้ให้ครับ พอใจแล้วนะครับจะได้นั่งลงผมจะได้ต่อ
ครับครับเชิญคุณวิโรจน์ต่อเลยครับ
ท่านสสไม่รู้สี่รู้แปดก็อย่างนี้แหละค่ะท่านประธาน
ผม คิดว่าท่านไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับที่ประท้วงเชิญคุณวิโรจน์ต่อครับ
แพทองธารชินวัตร ยังทำตรงไปตรงมาไม่ได้ แล้วจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีผู้นำของประเทศ เป็นเยี่ยงเป็นอย่างให้กับคนประเทศนี้ได้ยังไง ตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่ของรัฐธรรมนูญระบุเอาไว้ว่า นายกรัฐมนตรีจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และในมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บห้าวงเล็บสี่และวงเล็บห้า นายกรัฐมนตรีจะต้องไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง โดยมาตรฐานทางจริยธรรมตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บห้านั้น ในรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยสิบเก้าวรรคสองกำหนดให้นำเอามาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับ และผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระนะครับ รวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระพศสองห้าหกหนึ่งมาบังคับใช้แก่รัฐมนตรี และนายกรัฐมนตรีด้วย โดยในหมวดหนึ่งครับมาตรฐานทางจริยธรรมอันเป็นอุดมการณ์ข้อเจ็ดครับ ต้องถือประโยชน์ประเทศชาติเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตน พฤติกรรมการหนีภาษีการรับให้มูลค่า สองร้อยสิบแปดจุดเจ็ด ล้านบาทที่เอารัฐเอาเปรียบประชาชนเอาเปรียบสังคมเอาเปรียบประเทศชาติล้วนชี้ชัดได้ว่าบุคคลคนนี้มีจิตละโมบที่คอยคิดถึงแต่ประโยชน์ส่วนตนไม่เคยคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเลย ข้อแปดครับ ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่แสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบเพื่อตนเองหรือผู้อื่น การหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีของแพทองธารชินวัตรนี่แหละครับการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตพฤติกรรมแบบนี้เหรอครับ ที่เรียกว่าซื่อสัตย์ พฤติกรรมแบบนี้คือการใช้ช่องว่างทางกฎหมายใช้เล่ห์เพทุบายในการแสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบอย่างไม่รู้จักละอายคิดถึงแต่ตัวเองอย่างเดียวเป็นเหลือบลิ้นที่คอยกัดกินผลประโยชน์ของประชาชนไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกต่อไป หมวดสองครับ มาตรฐานทางจริยธรรมอันเป็นค่านิยมหลักข้อสิบสองยึดมั่นในหลักนิติธรรมและประพฤติตนอยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีของประชาชน การจ่ายภาษีเป็นหน้าที่พื้นฐานของประชาชนทุกคนในประเทศนี้ครับ แค่นี้แพทองธารชินวัตรยังทำไม่ได้ ถ้าพฤติกรรมการหนีภาษีของคนคนนี้เรียกว่าอยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีแล้วถ้าประชาชนโดยเฉพาะเยาวชน เอาไปเป็นเยี่ยงเป็นอย่างประเทศชาติมีหวังล่มสลาย ข้อสิบเจ็ดครับไม่กระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง พฤติกรรมการหลีกเลี่ยงภาษีของแพทองธารชินวัตรสะท้อนได้ว่าคนคนนี้ไม่มีความยึดมั่นในกฎหมายเลย วันๆคิดแต่จะหาช่องหาหลืบของกฎหมายกระทำการอย่างไร้ความละอาย เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับตนเองเอารัดเอาเปรียบประเทศชาตินายกหนีภาษีแบบนี้หากปล่อยให้ดำรงตำแหน่งต่อไปไม่ใช่แค่เสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งแต่ถึงขั้นเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์ของประเทศชาติเราจะบอกกับประเทศอื่นๆเขายังไงครับว่านายกของประเทศไทยเรามีพฤติกรรมหนีภาษีรู้ถึงไหนอายถึงนั่น ทั้งนิติกรรมอำพรางที่ใช้ตั๋ว พี เอ็น หนีภาษีการรับให้มูลค่า สองร้อยสิบแปดจุดเจ็ด ล้านบาท ย่อมเป็นที่ประจักษ์ว่าคนอย่างแพทองธารชินวัตรมีแต่ความทุจริตเป็นที่ประจักษ์วันๆเสาะหาช่องว่างทางกฎหมายเพื่อตักตวงผลประโยชน์
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
ครับ
ผมยืนขึ้นยกมือบนศีรษะ
ครับเชิญครับ
ทุจริตคำคำนี้ ผมว่าท่านประธานต้องเตือนแล้วท่านประธานมนอเตือนสี่ห้าครั้ง ท่านวิโรจน์ ขออนุญาตเอ่ยนาม ไหนบอกว่ามีลุงไม่มีเราวันนี้อยู่กับลุงแล้วไม่ใช่เหรอจึงได้ขนองปาก
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสียดสีหกสิบเก้าเต็มๆเลยครับผมทนฟังตั้งนาน
ไม่เป็นไรครับ ครับ
ตวัดสัตว์หรือเปล่า ไหนประกาศบอกว่ามีลุงไม่มีเราวันนี้อยู่กับลุงแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เอาละครับเดี๋ยวผมวินิจฉัยนะครับพอแล้วครับพอแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมวินิจฉัยเชิญครับเชิญนั่งลงเลยครับ ครับ
ท่านประธานครับอยู่ดีก็ด่าตัวเองฮะเอา
ท่านท่านท่าน เดี๋ยวท่าน
จะร้องกี้กี้สักสองสามครั้งได้ไหมฮะ
เดี๋ยวนะครับ
อืม
คือ เอ่อ ท่านประท้วงข้อหกสิบเก้านะครับ คำว่าทุจริตเนี่ยมันมีในยตินะครับมีมีในยติทีนี้ก็ ท่านวิโรจน์นะครับยังไงก็ลดการเสียดสีนิดหน่อยนะครับเพราะท่านก็ พูด พูดแบบว่าวนๆเยอะแล้วนะครับวนเยอะแล้วชาวบ้านก็จะงงนะครับเชิญต่อครับ
ท่านประธานครับคำเดียวครับผมไม่ถือสาหาความหรอกครับคำว่ากี้กี้นะ ผมคงจะไม่ไปต่อล้อต่อเถียงกับคนที่กำลังจะถูก
ครับครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับกี้กี้แปลว่าอะไร เอ้ยท่านวิโรจน์ลองลองแปลที่แปลว่าอะไรคือคือคำว่านี้บางทีมันก็เป็น เป็นคำที่มันไม่ไม่ควรใช้ในสภาแปลแปลว่าอะไรครับ
มันเรื่องเป็นคือมันเรื่องปกติครับไม่ได้คำหยาบคายอะไรครับ
แปลว่าอะไร
นะครับเดี๋ยวเล่าแล้วมันยาวครับนะถ้า
ครับถ้าถ้าถ้าไม่มีความหมายก็ไม่ไม่ควรจะมาใช้นะฮะ เอาต่อเลยครับต่อเลยครับ ต่อเลยครับ
แม่เมื่อกี้ท่านประธานน่าจะให้เขาพูดต่อสักหน่อยนะผมอยากรู้ว่าเขาพูดอะไร
ไม่เป็นไรครับ
อนุญาตไหมฮะ
ได้ครับ
ไม่เป็นไรครับ
อนุญาตไหมฮะผมผมผม
คนที่กำลัง
ไม่เป็นไรครับท่านท่านต่อเลยครับ คือยิ่ง เดี๋ยวกินเวลาเพื่อนนะครับเพราะว่าประท้วงกันไปมานี่มันก็เวลาหมดเชิญครับเชิญต่อเลยครับ
ครับ คือผมอยากจะฟังครับว่าสสที่เคยได้ใบเหลืองเนี่ยแล้วเลือกตั้งใหม่แล้วแพ้เขาจะพูด
ท่านท่านเอาต่อเลยครับท่าน อภิปรายต่อเลยครับ นะครับเชิญครับ
ทั้งนิติกรรมอำพรางที่ใช้ตั๋ว พี เอ็น หนีภาษีการรับให้ มูลค่า สองร้อยสิบแปดจุดเจ็ด ล้านบาทย่อมเป็นที่ประจักษ์ว่าคนอย่างแพทองธารชินวัตรมีแต่ความทุจริตเป็นที่ประจักษ์ วันๆเอาแต่เสาะหาช่องว่างทางกฎหมายตักตวงผลประโยชน์เพื่อตัวเองจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บก็เอาเล็กๆน้อยๆก็ไม่เว้น การหนีภาษี ไม่ใช่แค่เป็นนายกไม่ได้นะครับ แค่เป็นประชาชนยังเป็นไม่ได้แพทองธารไม่ใช่แค่จะไม่มีศักดิ์ศรีที่จะลุกเดินยืนนั่งในทำเนียบรัฐบาล แม้แต่ตามถนนหนทางตามตอกตามซอกตามซอยในประเทศนี้คนหนีภาษีอย่างแพทองธารก็ไม่มีหน้าที่จะเดินหน้าตั้งคอตรงสู้หน้าประชาชนได้อีกต่อไป ท่านประธานที่เคารพครับ นายกรัฐมนตรีโดยตำแหน่งแล้ว ยังต้องดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติอีกตำแหน่งหนึ่งด้วย ผมอยากรู้จริงๆว่าคนหนีภาษีอย่างแพทองธารชินวัตรยังจะกล้าแบกหน้าไปนั่งประชุมหัวโต๊ะคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติอยู่อีกเหรอครับ พฤติกรรมหลีกเลี่ยงภาษีของแพทองธารชินวัตรหลังจากนี้ครับ ต้องมีการร้องไปที่ปปชแน่ๆ ซึ่งปปชก็มีอำนาจตามมาตรา สองร้อยสามสิบสี่ ของรัฐธรรมนูญในการไต่สวนและมีความเห็นต่อกรณีที่แพทองธารชินวัตรฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง และพิจารณาส่งสำนวนและความเห็นไปที่ศาลฎีกาต่อไป ผมเชื่อว่าพฤติกรรมเช่นนี้ยังไงแพทองธารก็ไม่รอด ผมเป็นห่วงก็แต่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะยกมือไว้วางใจให้บุคคลคนนี้ยังดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป มันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับท่านประธาน มาดูกันครับในหมวดสองว่าด้วยมาตรฐานจริยธรรมอันเป็นค่านิยมหลักไปดูกันครับและเดี๋ยวจะหนาวครับ ข้อสิบเก้าการคบหาสมาคมกับผู้ประพฤติผิดกฎหมายหรือผู้มีความประพฤติหรือผู้ที่มีชื่อเสียงในทางเสื่อมเสียอันกระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่ ก็อาจเข้าข่ายเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงได้เช่นเดียวกันแต่ต้องดูถึงพฤติการด้วย ถ้ามีคนไปร้องครับสสที่ยกมือให้กับแพทองธารก็อาจจะเข้าปิ้งตายตกไปตามแพทองธารไปด้วย แพทองธารชินวัตร ผมฝากท่านประธานผ่านไปถึงแพทองธารชินวัตร การเสียภาษีอย่างถูกต้องเป็นหน้าที่พื้นฐานที่สุด คนคนนี้ยังทำอย่างตรงไปตรงมาไม่ได้ ประชาชนเขาหวังเขาฝากความหวังไว้กับผู้นำแต่สุดท้ายกลับได้โจรใส่อาภรณ์ขุนนางสวมรองเท้าไข่มุก ปากที่ตัวเองเคยพูดว่ามีกินมีใช้ไปพร้อมๆกัน
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ
เชิญครับ
ดิฉันทันตแพทย์หญิงศรียาดาปริมาพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะคะ ท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงท่านประธานในข้อที่เก้าท่านประธานตัด พิจารณาแล้วก็ตักเตือนในข้อหนึ่งแปด ร้อยแปดสิบสองเรียบร้อยแล้วนะคะท่านสมาชิกผู้อภิปรายยังมีการเสียดสีและนี่หนำซ้ำนะคะไม่มี gender lens เลย คนที่ปัจจุบันเนี่ยนะคะสมาชิกสภาผู้แทนเรารณรงค์ให้ใช้ gender lens ในการที่จะพูดพูดถึงผู้เอ่อผู้หญิงพูดถึงเสื้อผ้าหน้าผมดิฉันขอให้ท่านประธานพิจารณาด้วยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับผมวินิจฉัยนะครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับขออนุญาตครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับตามข้อบังคับครับแต่ประท้วงท่านประธานด้วยความเคารพครับ
ข้อไหนครับ
ข้อเก้าครับผมให้ท่านประธานได้กรุณาพิจารณานะครับว่าผู้อภิปรายนั้น ได้เสียดสีมาโดยตลอด ซึ่งสภาแห่งนี้และพี่น้องประชาชนนั้นคอยรับข้อมูลข่าวสารจากตรงไปตรงมาแต่คำเสียดสีเนี่ยไม่เกิดประโยชน์ต่อการอภิปรายครับครับผมรังสิกรที่มาจริกะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยขออนุญาตให้ท่านประธานได้โปรดควบคุมการประชุมและวินิจฉัยด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผมวินิจฉัยทั้งสองท่านเลยนะครับ คือการการอภิปรายเนี่ยนะครับสมาชิกทุกท่านครับ พี่น้องทางบ้านเขาจะ พิจารณาตัวท่านเองนะครับว่า ท่านอยู่ใน ลำดับไหนสถานะไหนนะครับการใช้ถ้อยคำนะครับที่เสียดสีใส่ร้าย หรือไม่สุภาพนะครับประชาชนเขาก็ดูอยู่เขาก็ประเมินนะครับเพราะฉะนั้นก็ท่านวิโรจน์ก็ยังไงก็ เข้าเข้าสู่ความสุภาพ
ครับ
ครับ
ครับผมสุภาพมาโดยตลอดครับท่านประธานครับ นะ ผมสุภาพมาโดยตลอดนะ
เชิญครับต่อต่อ ต่อเลยครับ
คำทุกคำเนี่ยนะครับที่ใช้ก็เป็นคำสุภาพแล้วก็ปรากฏในหน้าข่าวได้ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
เชิญครับ
แต่ว่าคำว่าทุจริตที่พูดไม่ได้นี่ผมคิดว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ได้แล้วครับ
เชิญครับเชิญเชิญ
นะครับนะครับ
เชิญเชิญเชิญต่อครับ
เพราะงั้นผมยืนยันนะครับท่านประธานครับ ปากปากที่คนอย่างแพทองธารเคยพูดว่า มีกินมีใช้ไปพร้อมๆกัน แท้ที่จริงแล้วครับคือการหาช่องว่างทางกฎหมายเพื่อให้มีกินกันเฉพาะกงสีให้ได้อิ่มหมีเฉพาะตระกูลของตัวเอง แพทองธารชินวัตรนายกหนีภาษี ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะดำรงตำแหน่งนี้อีกต่อไปแล้ว ได้เวลาออกไปจากตึกไทยคู่ฟ้า
ท่านประธานคะ
กับกงสีที่บ้านจันทร์สองล่าของคุณไปได้แล้วขอบพระคุณครับจบแล้วครับ
ครับมี
ท่านประธานคะ
กี้
ท่านประธานคะประท้วงค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ถึงจะจบก็ประท้วงได้ใช่ไหมคะ
เชิญครับเชิญครับข้อไหนข้อไหน
ประท้วงคุณวิโรจน์ค่ะข้อหกสิบเก้าค่ะท่าน คุณวิโรจน์เนี่ยพูดเสียดสีเหมือนคนจะไม่ได้อยู่ในสภาอีกแล้วค่ะท่านประธาน
อ่าอ่า ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านประธานคะขออนุญาตประท้วงท่านผู้ประท้วงค่ะ
เชิญครับ
ข้อหกสิบเก้าค่ะมีการเสียดสีเหมือนกันค่ะ
ครับครับ
ระวังนะคะเป็นหนึ่งในบิงโกนะคะตำแหน่งสทรอาจจะไม่ได้มีคนเดียวนะคะ
อ๋อครับครับ ก็ จบแล้วนะครับจบแล้วนะครับท่านท่านวิโรจน์จบแล้วครับ
ประธานครับผมใช้สิทธิพาดพิงครับเมื่อกี้ท่านผู้ประท้วงพาดพิงผมในทางเสียหายครับ ถ้าอยู่ในสภาแล้วต้องอยู่ในฐานะเป็นลิ่วล้อเป็นบริวารที่ไม่มีศักดิ์ศรีของ
เอาละครับเอาละ เขาจบแล้วจบแล้วจบแล้ว จบแล้วครับท่านจบแล้ว จบแล้วท่านท่านคุณวันนี้จบแล้ว เดี๋ยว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 ยาวเดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสียเวลานะเขาจบแล้ว ท่านประท้วงอย่างข้อไหนครับ
ผมประท้วง ผู้ที่ลุกขึ้นมาก็คือพี่วิโรจน์แล้วก็ประท้วงท่านประธานด้วย แต่ไม่ยาวหรอกครับเพราะว่า ผมนี่พยายาม ใช้สติของความเป็นผู้แทน
เอา
ตั้งแต่ท่านหัวหน้าพรรค
เอาข้อไหนก่อน
ฝ่ายค้านอภิปรายท่านประธานฟังผมนิดเดียวครับ
ท่านท่านประท้วงข้อไหนก่อน
ข้อเก้าครับ
ครับข้อเก้าเชิญครับ
ท่านหัวหน้าเทงลุกขึ้นมาอภิปรายผมก็บอกพวกว่าอย่านะให้เกียรติหัวหน้าพรรคเขา ไม่ได้นะโดยมารยาทคนเป็นหัวหน้าพรรคลุกขึ้นอภิปรายเราต้องให้เกียรติเขา ผมนั่งฟังคุณวิโรจน์นี่ไม่มีคำว่านายกสักคำหนึ่งนายกแพทองธารคุณแพทองธารผมก็นั่งฟัง คุณวิโรจน์ว่าเขาแต่ทุจริตทุจริตท่านประธานเห็นไหมครับ อภิปรายเองก็ยังทุจริตเลยเชิญชวนให้คนมาสนับสนุนเดินสนับสนุนพรรค ตามอะไรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบริจาคผมก็นั่งฟังแล้วประการที่สำคัญขู่ผมครับตะกี้
ครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมนิจฉัย ครับครับ
ท่านประธานเปิดเทปดูก็ได้ครับขู่ว่าถ้าโหวตให้ท่านนายกแพทองธารนี่จะผิดข้อบังคับ ว่าคนที่ยกมือให้นี่ก็จะผิดไปด้วย
ครับ ครับ
นี่กันโชคผมอีกครับผมก็นั่งฟัง วันนี้บอกให้พี่วิโรจน์เนี่ย ใจเย็นลงนิดหนึ่งน้อง
ครับครับ
หรือคุณพี่ที่เคารพครับใจเย็นลงนิดหนึ่ง
เอาละจบแล้วจบแล้วท่าน
น่าน่าจะน่าจะดีกว่านี้
ครับครับ โอเคนะ
ตอนหลังเป็นห่วง
ครับ
เพราะเหมือนกับคนสติแตก
เอาพอละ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 เดี๋ยวเดี๋ยวพาดพาดพิงไปทั่วเลยพอละครับท่านพอละ ครับ พอแล้วครับท่านท่านสมาชิกครับมันเสียเวลามันเสียเวลาเดี๋ยวให้ท่านต่อไปเลยนะครับ คือ คือการอยู่ในสภาเนี่ยนะครับ มันเป็นตัวตนของแต่ละบุคคลนะครับท่านจะสุภาพไม่สุภาพเป็นเรื่องของท่านนะครับแต่ถ้ามันเกินไปก็ ก็ก็ต้องประท้วงนะครับ ประชาชนเขาตัดสินนะครับ ท่านธีรชัยพอแล้วครับต่อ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 เลยครับพอแล้วพอแล้ว ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ประท้วงกันอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเอาเอาท่าน เอาท่านธีรชัยก่อนเชิญครับท่านธีรชัยประท้วงข้อไหนครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมขอประท้วงผู้กำลังอภิปรายเสร็จสิ้นเมื่อสักครู่นี้ ผมสลับตับฟังมาผมจะข้อหกสิบเก้าเนี่ยนะ เสียดสีมาโดยตลอด ต่อไปนี่นะครับถ้าจะพูดจาอะไรเนี่ย พยายามใช้สมองที่เขาใช้สมองแค่สองซีกเท่านั้นเองหนึ่ง ยกตนข่มท่านด้อยค่าคนอื่น เสียดสีคนอื่น ซีกที่สอง ยกย่องพวกตัวเองและพวกตัวเองเท่านั้นครับ
ครับขอบคุณครับ
เพราะจะเหมาะสมเป็นหัวหน้าม็อบครับคนแบบนี้ครับ
ครับ โอเคนะผม ครับผมผมวินิจฉัยเลยนะ เอาละ พอละพอละเดี๋ยวเดี๋ยวผมวินิจฉัยเลย
ท่านประธานต้องวินิจฉัยให้ ให้เอาจริงเอาจังด้วยเดี๋ยวมันจะได้ใจอ่ะไอ้เลือกอ่ะ
ครับ
ท่านประธานครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมวินิจฉัยก่อน เดี๋ยวผมวินิจฉัยก่อนนะครับ ก็ ท่านประธานตั้งแต่ท่าน ท่านประธานวันนอร์นะครับมาจนถึงผมเนี่ยผมก็ พยายามที่จะ ตักเตือนท่านวิโรจน์นะครับว่า ควรควรจะสุภาพหน่อยนะครับแล้วก็ ให้เกียรตินะครับผู้ที่ท่านอภิปรายไม่ไว้วางใจเขาด้วยนะครับอย่างท่านนายกเนี่ยท่านก็ควรจะให้เกียรติหน่อยนะครับมันออกไปข้างนอกแล้วประชาชนเขาจะมองท่านยังไงนะครับ เอาเอาเอาใครก่อน ท่านวิโรจน์สั้นๆนะครับท่านท่าน ใช้สิทธิ์อะไรครับ
พาดพิงครับ
ผมขอใช้สิทธิพาดพิงตามข้อบังคับข้อที่เจ็ดสิบเอ็ดครับก็ผมก็นำเรียนไปถึงทางพี่ครูมานิตนะครับ คือโดยปกติก็ทำงานร่วมกันดี นะฮะผมคิดว่าการพูดถึงเพื่อให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนเนี่ยเข้าใจถึงศักดิ์ศรีของความเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้ผิดข้อบังคับอะไร และอีกท่านหนึ่งครับผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อครับ มาบอกว่าใช้สมองซีกซ้ายซีกขวาสองซีกอะไร ผมก็ยังดีใจที่ผมใช้สมองครับแต่เมื่อกี้คำพูดของท่านเนี่ยมันชัดเจนว่าไม่มีสมองครับ
ครับครับ เนี่ยก็พาดพิงไปพาดพิงมานะครับ อ่า ท่านท่านธีรชัยครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ถ้าจะต่อล้อต่อเถียงแบบนี้ก็ผมก็ฟังแล้วว่าเขาใช้สมองสองซีก
ครับ
ยกย่องตัวเอง
เอาละ
ดูถูกเหยียดหยามคนอื่น
ครับครับ
ยกย่องตนเองกับพวกเนี่ยเขาประสบความสำเร็จในด้านอะไรบ้างผมอยากรู้
ครับ
นอกใช้ปากเป็นอาวุธ
เอาละพอ
ระวังปากด้วยครับ
ท่านประท้วง ครับครับเอาละครับ พอละพอละ ท่าน
นะเดี๋ยวนี้แก่แล้ว ไม่กลัวด้วยไอ้พวกปาก
พอแล้วพอแล้วอ่ะพอแล้วท่านขอบคุณมากครับเชิญครับท่านประท้วงข้อไหน
ครับเรียนท่านประธานครับผมชุติพงศ์วิพิญโยครับพรรคประชาชนครับผมประท้วงท่านประธานข้อบังคับข้อเก้า ให้ควบคุมการประชุมครับผมเห็นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาท่านประธานหันมาเตือนฝั่งผมเตือนผู้อภิปรายอยู่หลายครั้งฝั่งนั้นลุกขึ้นประท้วงซ้ำซากพวกผมก็อดทนฟังว่าจะประท้วงเรื่องอะไรท่านประธานวินิจฉัยแล้วก็ไม่เคารพ ผมต้องเรียนท่านประธานจริงๆนะครับเรื่องเคารพศักดิ์ศรีผู้แทนที่ท่านวิโรจน์พูดก็เรื่องหนึ่ง เรื่องเคารพข้อบังคับก็เรื่องหนึ่งแต่ท่านประธานต้องวางตัวเป็นกลางนะครับการที่ท่านประธานเนี่ยควบคุมโดยการตักเตือนฝั่งผมให้พวกผมถอนคำพูดโดยที่ไม่ตักเตือนฝั่งรัฐบาลเลยเนี่ยท่านประธานกำลังปฏิบัติหน้าที่ไม่เป็นกลางขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
ครับขอบคุณครับผมยังไม่เคยให้ถอน